สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามแม่ปันเด้อนะครับในงวดวันแม่ปันให้เลข6ตัว4ตัวท้ายเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับทั้ง62ทั้ง24แล้วก็ให้เลขขึ้นบ้าน37ตรงๆคือกันนะครับลองตามต่อว่างวดนี้แม่ปันจะให้ตามตัวใดหรือเพิ่นฝันใหม่ไปนะครับก็ลองไปติดตามในทางแม่ปันกันด่วนๆเลยครับ สวัสดีครับแม่ปันครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
วันนี้ก็มาสองช่องคือเก่าเด้อนะครับก็มาตามในทางแม่ปันเนาะ FC ว่าย้ายมาหาฝันในเลขเก่าว่าฝันถึงงวดนะครับว่านะครับก็แม่นนี่ลีความย้ายว่าเด้อนะครับเลขออก24นะครับ แม่ข้างหน้า4ตัวมี62อีกเขาทั้งบนทั้งล่างเลยแม่ตุ้ย
ทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าบ่ได้ตัดเนาะตัดแต่สามตัว
บ่ได้ตัดเนาะ เสียดายเนาะ เอาสู่ต่อพี่น้องนะครับ วันย้ายให้เพื่อนบ้านกับเขาอยู่เด้ มีไล่สดเนาะยายเนาะตัวนี้เนาะ เป็น 37เด้อนะครับ
โอ้ ให้ตัวเดียวสองตัวอยู่
ตัวเดียวบอกรวย
เขา
ตัวเดียวค่ะ
ให้กลับ มันเขียนกลับไปซื่อ
ติ ป๊าด
เนาะ
มันออกตัวใดประมาณ37ติ
37เล่าแล้ววัดนะ
โอ้ยนั่น
28นี่ว่าปืนซื้อว่าปืนสองบอก
ๆเออ
พี่น้องสิตามต่อกันได้คือเก่าเนาะแม่บัดเนาะ
ตามต่อเล่าก็ได้
แม่นละ
28เนาะ
อืม
มันเขียนดูไปเฮา
อันใด
ที่ผู้ฟันแม่นๆแต่มันกิน
28
เอาใส่ในนี่
ข้าวกับหยัง
เออเขียนบ่
เขียนบ่
28เอามันสะดวกมัน
อืม
เอา
มานำกันแล้วเด้
มันออกงานไปเล่า
28เอาใส่
อืม
หันไปเล่าต่อเนาะ
บ้านเฮานี่มีแต่ผู้ฝันแม่นๆมันจักพากันกินข้าวกับหยัง
อัน นี้ย้ายไปเฝ้าแม่ งานศพแม่บูเลยเนาะอันจะบ่ได้6ตัวนี่ไหม
นอน
6 ตัว
นอนเฝ้าโลง
เออ
กูมานอนอยู่เฮียนยายพันธุ์เลย
ผมมาฝันที่ในพันบ่
บ่ได้ฝัน
อืม
นอนบ่หลับ
มันเป็นไงผมนำมาหลับ
มันมาแบบคือจังเฮาอัน
เคยบอกกันดูๆนะ
เออ
แบบรู้สึกวันมากจำได้เลยเนี่ย
รู้สึกว่ามันมาแล้ว มันสิมาอยู่ในนี่เฮาเลยจำได้ฮอดยามเช้าเลย
มือเล็กสิออกมือเขาไทยน่ะมือสุดท้ายน่ะเพิ่นเว้า
เพิ่นเอิ้นเลขนิมิตอันนั้น
นิมิตเนาะ
เออคันเฮาบ่ได้สมาธิคันมันมาเพิ่นเอิ้นเลขนิมิตเลขประธาน
อยู่ๆมาเองว่าติ
เดี๋ยวประธานเนาะ
เออ
ใช่จับได้บ่
หยัง
จับได้บ่6ตัว
เอาก็จำได้ตัวเนาะบักนี่แหม
เอาคือว่าคักแท้เอาลองไปดูเสีย3มันจะได้บ่เอา
เลขสามเลย
เอ้า056
เบิ่งดู
4 429
นั่น
บ่แม่น
29มาแท้งวันนี้
เด้
ตามตอนเลยเฮา
โอ้ยเราเว้านี่
อย่าขัดเรา
นั่นละ
เออบ่ต้อง
อย่าขัดเรา
แม่น
งวดก่อนจำได้บ่ มือแรกเลยเพิ่นบอกเฮา
ว่า
6249ว่า
เราผิด
มือเลขว่าเขาเพิ่นเลยว่าจำไม่ได้บัดนี้เป็น24ทุ่งท้ายได้บัดนี่เฮาเลยบ่แม่นยาย 49เออ
เออแม่นเนาะบัดนี้อันว่าหันเราว่าหยังสองเก้าเด้
อืม
เพิ่นว่า24มือโค้งสุดท้ายนะเฮาเลยไปเถียงเพิ่น
บักรวยนี่มันเถียงกู
ว่ายายว่าผิด
เออ มันว่ากูเว้าผิด
49เราว่าบ่แม่นบ่แม่นแท้บอก49นี่เห็นบ่นี่
อืม
เบิ่งมันแม่นดีนะครับ แต่ว่ามื้อออกเราบอก 24
อืม
มื้อนี้เราบอก 29 มื้อนี้
แล้วบอก 29 นี่
เปลี่ยนไหม มันเขาบอก เขาอายุเขาบ่เนี่ย
นี่เด้
แต่ยังว่าแล้ว ก็เลยบอกอย่าไปขัดลาวนั่นน่ะ จับได้แล้ว จับได้แล้ว
มันไปลาว เรียกว่า กูบอกว่าบ่ให้บักรวยลงตัวนี้ เมื่อวานให้ลงแต่ 737 น่ะ
ให้ลงคู่เดียวนะ
เออ เท่านั้นล่ะ
โอ้ แสดงยายสิส่งคือว่าเป็น 29 เลยเนาะ มันแล้วหลงบอกอีกแล้ว 29
ไปอยู่ในนี้ก็มีอยู่
มีเสยนะ
มีเสย
เป็นเลข ยายเคยได้แบบนี้ว่าเลขที่มาแบบบ่ได้ฝันบ่ได้หยังเนี่ย
เอ้า ก็หาคนเด้
เฮาไปดูเด้เนาะ
เออ
บางคนก็สิว่า เอายาย แม่นบ่ คนบ่ฝัน คนบ่ได้นอนนั่งสมาธิ บ่ได้เฮ็ดหยัง นอนซื่อๆ เลขลอยมาเอง
นอนอยู่ซื่อๆ นี่แหละ แต่ว่าเฮานอนอยู่ซื่อ แล้วมันสิเป็นมาเอาโลด เฮาสิรู้จักโลดว่าซั่นเถาะ
อ๋อ
เป็นไปได้จังไดนะ มันก็แม่นของเพิ่นอีหลีบัดนี้ ให้เฮาเล่นในสี่ตัวนี่ถือฮอดทั้งบนทั้งล่าง เอาวันนี้ยายว่าสิให้ตัวใดก็ยายว่าคือว่าฝันแล้ว อันดาราเห็นดาราอีกแล้ว
ก็ฝันเห็นดารานั่นล่ะ ก็จังว่าบอกเอาตัวนั้นล่ะ
เอาฟังหน่อยยายครับ พี่น้องบ่ได้ยินนำ
โอ้ย
ลืมไป ลองดู จำได้บ่
ดารา ดาราบักหยังก่อ
บักดิว
ดิว
บิว อรรถพล
อรรถพล
ยายฝันว่าไงก็ในฝันน่ะ
ฝันว่าเพิ่นจัดงานอยู่วัด งานบักใหญ่ เพิ่นสิเอาคนไปรำถวาย เลยจัดคู่หกคู่แล้วบัดนี้ เลยเข้าไปเพิ่นเลยว่ามาเร็วๆ ก็เลยสิไป บัดนี้บักนี้มันมา มันเอาเอกสารมาสามใบ มาแล้ว มันพันเอาห่อจดหมายมาหั่นแหม ก็เลยสิอ่านเบิ่ง เพิ่นว่าเร็วๆ เวลามันได้เวลาแล้ว ผู้สิให้ฟ้อนหั่น ก็เลยว่า เอาแหละ มึงเบิ่งให้กูแน่ บาดมีทั้งจดหมายอีแหละว่า มีทั้งจดหมายเด้แม่ มีทั้งรูปถ่ายมัน เหลียวไปพันเห็นรูปถ่ายมันมองกล้องอยู่ในหั่นล่ะ แฮงแฮงแฮงบ่ได้นั่น เพิ่นเอิ้นไปฟ้อนแต่เหลียวคืนอยู่ บาดเลยไปแล้ว ไสล่ะคู่ข่อย คู่เจ้าบ่มี เจ้าเป็นนางเอก เจ้าต้องอยู่ทางหน้า ว่าซั่น มันเป็นสองแถวติแม่นบ่ล่ะ คู่ไผคู่มัน เพิ่นเลยให้ข่อยอยู่เคิ่ง ตามนั่นล่ะ
โอ้ ยายเราคนทันสมัยเด้
เอาเพิ่นเป็นนางเอก
นางเอกดิ เอาซั่นล่ะเนาะ ฝันเนาะ
ข่อยก็เลยบ่ได้เบิ่งในหั่น คันแม่นเบิ่งในหั่นคือจังฝันเห็นบักเวียมันได้โตมแล้วเด้เนาะ มันสิมานำซองจดหมายแหม ข่อยฝันเห็นพ่อใหญ่ขุนทองก็มานำซองจดหมายเด้
แต่ว่าในฝันเห็นบิวอรรถพลเนาะ
เออ
เห็นแต่รูปเขาซื่อ
เห็นแต่รูป มันห่อมาอยู่ในหั่น เป็นจดหมายกับรูปอยู่ในซองนั่น
หรือบ่เห็นตัวเลข
กับเอกสาร บ่เห็นแล้ว บ่ทันได้พื้อให้อีแหล่พุ้น
เห็นลูกสาวผู้พื้อเนาะ เอาว่าซั่นเนาะ ก็สิเอาอายุของดาราเนาะ บิวอรรถพลเด้อนะครับ ยายว่าดาราเรื่องใดล่ะยาย ผมคือบ่จักว่าซั่น ยายได้จักเสยวะ เฮ้ยวิวอัตพลวิวอัตพลบักเสาหาเห็นไหมทีนี้
แสดงว่ารู้จักอีก
เฮ้ยแฟนข่าวดาราได้ยายเอานะครับ อายุวิวอัตพลก็คือ 29 ปีแล้วนะครับ เกิดวันที่ 12 มิถุนายน 2539 นะครับยายมาเบาเรียง 6 ตัวก็ยังเป็นหลงว่า 29 อีกอยู่ก็สิแม่นต้นแม่ตุ้ยบ้านนี่
29
29เขียนแขนนังเอานะครับ พี่น้อง FC นะครับ อาจจะเป็นรัฐบาลไทยเด้อนะครับ หรืออาจจะเป็นเพื่อนบ้าน ในวัน
เออยังสิเห็น
ในวันที่ 18 เลยเนาะพอดีเนาะไปเที่ยวเพื่อนบ้านกันเด้อนะครับ เพราะว่าล่าสุดนี่เพิ่นออกเพื่อนบ้านเนี่ย37เพิ่นนะครับ ตัวนี้ 29 39 28เนี่ยก็บ่แน่นะครับ อาจจะเป็นเพื่อนบ้าน ในวันศุกร์นี่ก็ได้เนาะพอดีเนาะ
ครับ
วันศุกร์เนาะนะครับก็ที่เน้นๆเนี่ยก็คืออายุเพิ่น29 ปีนะครับ เกิดวันที่ 12 2539 นะครับอ่ะให้โชคให้มัน
เกิดวันที่ 12
เออ อันแท่งแขนบ่โอ้ยยังตามอยู่
เกี่ยวกันคือกัน
เออนะครับ
นี่ล่ะกูคิดว่าให้มึงเอาไปเล่า12กับอายุบักนี่ล่ะมื้อนี้
โอ้เอาถึงใจถึงใจ
วัน
อืม
นะยากก็ว่าสิเน้นให้เน้น12กับ29เด้อนะครับ ตามนี้นะ
เพิ่นเสีย12แม่เพิ่นว่าเพิ่นเสีย12
เห็นไหมลงดีมันก็ยังบ่ทันได้ลืม
จำอีหลีไหม ฝันนี่ต้อง
ไงดำปื้อปื้อ
มันเป็นอีหลี
โอ้
บัดเวียงนี้เลือดไหลสดๆคันบ่มียามมื้อเช้าตื่นขึ้นมาข่อยเบิ่งก็บ่มีฮอดยามเว้นมันสิเกิดมาคัน
เพิ่นว่าข่อยอยู่บ้านนี่
อืม
เป็นเลขศูนย์มึงเห็นว่านี่บ้านมันออก10วันออกลาว
ก็เลยลูบ
ของข้อยก็ว่า
คือกันให้เรียกกันได้
คือกันเขาปั๊มไปเที่ยวงานเขาปั๊มใส่
เปล่า
12 ไส
นี่เป็นเลขศูนย์เมืองเกิงสีเหลืองให้เขียนให้
มันออก 10วัน
เพิ่นยัง
เออ
ผมไม่ปันปั๊มในฝันมันไม่มีดีมันน่ะเป็นวงกลมเห็นมันน่ะ
อืม
มีเลย
ฝันเนี่ยเห็นมันเนี่ยกลมๆเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงเอาว่า
เพิ่นยังนี่เพิ่นว่าเพิ่นเป็นผู้เฒ่าเพิ่นได้ตี09ว่า
มันนำศูนย์เก่าลงขึ้นก็จะไป 10
โอ้ยเสียดายเนาะนี่มันอันนี้ก็ซ้ำเลขหนึ่งเลย
ผู้เฒ่ากับเก้าเพิ่นว่า
จังว่า มันนั่นสองข้างอยู่บัดมันมาเกิดมันคือเกิดเบี้ยงเดียวซั่นเด้ข่อยว่านั่นน่ะ มันก็ออกไปจั่งซั้นล่ะก็ออกอยู่เบี้ยงเดียวซั้น
เรียกเป็น10นะมันเด้อเอานะครับ
เขียน 12ใส่เลาไหมเลามัก12
เอานี่เด็กกับ12มันก็ไงเด้ไปคิดยังอีก
เขียนนี่
อืม
<laughs> จังเห็น
อืม
<laughs> เอาจังเห็นตัวใหญ่น่ะเขียนแล้วก็เดียว
แล้วเดี๋ยวว่าไปยังว่าไปยังนะ
เขียน
ก็ถือว่าเขาตาม
ตัวใหญ่แล้วมันจังเบิ่งง่าย
รัฐบาลไทยเนาะเท่าเงินฟังลาวเนาะ
อืมฝั่งลาวครับ
ค่ะ
พี่น้องอย่าไปเที่ยวลาวก่อนก็ได้ในมืออื่น
ค่ะ
วันศุกร์นะครับ
วันที่18
โอ้แต่ว่ามีแนวคาใจอยู่เดะ
อืม
ยังล่ะพอลี่
หมอว่าเราไปเฝ้าอั่นโลงได้เลขดีๆมาคันมีงานแบบนี้ชวนอีตี๋ไปเฝ้าโลงนำแหน่
<laughs> ไปเฝ้าลง
ให้มีงานเฝ้าโลงเอาคุณตี๋ไปเฝ้าโลงนำแหน่
อ๋อ คนบ่คือกันเดะ
เอาแม่ตุ้ย เว้าไทยวะนะ
แม่ปันนั่น พอน้ำก้นคืออึ่งคือแมงเม่านี่ไป
แม่ว่าอันสรุปเลย
ไทยอีหยัง
เว้าไทย เอฟซีฟังนำแหน่ บ่ได้บอกว่าให้เว้าคำว่าเว้าไทย
บ่ได้ว่าเว้าไทยแบบนั้นเด้
เจออ โอ้ย ลำผิดจน
มาม่วนเสียเนาะ
เอฟซีว่าซี่
ซี่ว่ามีแต่ว่า
เอฟซีว่าอันสรุปเว้าไทยแหน่ เอฟซีบางคนก็ฟังนำบ่รู้เรื่อง ไป บ่ได้แม่นบอกให้ว่าเว้าไทย ให้สรุปภาษาไทยแหน่
ภาษาไทย
เออ เรียกว่าแม่ตุ้ยสรุปไปเพิ่นแหน่ เดี๋ยวเว้าไทยเด้อ
อันนี้นะก็ว่าแม่ปัน
ครับ สรุปเนาะพี่น้องนะ เอามาบ่อนกันที่ซีเรียสเนาะ โอ้ยน้ำตาแตก
หัวจนน้ำตาแตกอยู่ ยายก็หัวจนเตียงสะเทือน
สรุปเนาะ ยายฝันเด้อนะครับ ว่าไปงานวัด เขาจะให้ฟ้อนให้รำเนาะ ในความฝันนี่เขาเขี่ยวนะครับ ให้ไปรำนะครับ ยายก็เลยเอาซองจดหมายให้ลูกสาวเนาะ เปิดให้เบิ่ง ก็เลยเห็นรูปบิวอรรถพลเด้อนะครับ ว่าสิเบิ่งตัวเลขก็บ่ได้เบิ่ง เขาฟ้าวให้ไปรำนะครับ เพิ่นได้เป็นนางเอก เพิ่นเลยอยู่กลางกันว่า เพิ่นก็เลยตื่นนะครับ บาดนี้นะครับ เพิ่นก็ว่า ว่าซั่นก็เล่นบิวอรรถพลนี่แหละ อายุเท่าไหร่ก็หมอรวยก็เลยเช็คให้แล้วนะครับ เป็นอายุ 29 ปีนะ เกิดวันที่ 12 มิถุนายน 2539 นะครับ ตัวยายมักนี่เพิ่นว่ามัก 12 กับ 29 แต่ว่าหมอรวยก็ว่า เออ อาจจะเป็น พ.ศ. เกิดบ่ 39 นะครับ 28 นี่เป็นเลขปืนเนาะ ที่ยายฝันว่าได้ปืนสองกระบอก ยายว่าตามนำแน่นะ แต่ว่าที่แน่ๆ พี่น้องมักตัวใดก็เลือกในสี่ตัวนี่ล่ะ โชคๆ มันๆ เนาะ แต่ว่ายายบอกผิดว่า 29 เด้อ ก็บ่แน่อาจจะเป็น 29 อีหลีก็ได้เนาะ
ยายมัก 29
มื้อนั้นเฮาเอาไปขัดเพิ่น เพิ่นว่า 24
ว่าเราว่าผิด
เออ เขาว่าเพิ่นว่า 49 มันเลยออก 24 อีหลีคือเราว่า
มัน 49 แล้วว่า 24 แล้วว่าผิด
เออ
เลยว่ากูเว้าผิดมื้อนั้น
มันก็ออก 24 พอดีแม่ แม่ตุ้ย
ออก 24 เพิ่นว่า 24 นั่นน่ะ เพิ่นว่าผิด
มื้อนี้เราเว้าผิดเด้อบัดนี้ เราว่า 29 บัดนี้
มื้อนี้เพิ่นว่า 29
เอาก็สิออก 29 ละ เอาพี่น้องนะครับ อาจจะเป็นรัฐบาลไทยหรือเพื่อนบ้านก็ได้เด้อนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆ ก็ไปเที่ยวเพื่อนบ้านก็ต้องไปไทยเด้อนะครับ โชคๆ มันๆ ในทางแม่ปัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ